เอื้อยๆเฮ็ดหมี่กะทิแน่ มันได้อยู่แล้ว สิ่งแรกก็มาอบบักถั่วดินซะก่อนย้อนว่าใส่ผัวไปซื้อก็ซื้อบักถั่วดินดิบมาซ้ำบ่หนำแบบมีเปลือกอีกต่างหากอบไว้แล้วก็มาบดหมู บักถั่วดินสุกก็มาสังคายนามันต่อค่ายากนำบักถั่วดินอยู่นี่จนบ่ได้ซื้อเลขมื้อนี้แต่กันนั่นละซื้อไปก็บ่ถึกดอก ถือว่าบักถั่วดินมาซอยไว้มื้อนี้บ่เสียเงินค่าเลข very good ค้างกะทิขึ้นใส่พริกแกงลงไป พอฟดเข้ากันดีแล้วก็ใส่หมูบดลงไปนำจ้าผัดโคเลโคเลไปเริ่มสิไหม้หม้อก็ใส่น้ำหางกะทิลงไปพอให้เพิ่นคนง่ายปรุงรสด้วยน้ำตาลบักพร้าวเต้าเจี้ยว น้ำบักขามเปียก น้ำปลาผงนัวแน่ก็คือปรุงรสตามใจนั่นละจ้าแล้วก็ใส่หางกะทิลงไปเติมน้ำตาลทรายอีกซ้อนหนึ่งระหว่างนี้ก็มาเตรียมไข่ตีตีไปสามหน่วยย่านบ่แซ่บเพิ่มอีกไปหน่วยหนึ่งเลยพอหม้อเฮาฟดเฮาก็เอาทรพีคนๆเทไข่ใส่ลงไปเป็นสายแบบนี้ ตามด้วยบักถั่วดินผู้มีพระคุณที่มื้อนี้บ่ได้เสียเงินค่าเลขขอบพระคุณจ้าคนโคเลให้เข้ากันเรียบร้อยมาลวกเส้นเล็กใส่น้ำมันซาร่าไหนเธอบอกว่าหมี่กะทินี่มันเส้นเล็กชัดๆขี้สงสัยคักเนาะจอดอันนี้คิดเองส่วนตัวเด้อสมัยตะกี้เอ้ยก็เอิ้นเส้นอันนี้ว่าเส้นหมี่ทางบ้านเอ้ยหันแต่ก่อนน่ะเส้นอันนี้เพิ่นสิเป็นแบบแห้งมัดๆคือเส้นหมี่โคราชนั่นแหมก็เลยเดาเอาจากจิตสำนึกว่าเอิ้นหมี่กะทิย้อนแบบนี้แหละใส่เส้นหมี่เออเส้นเล็กลงไปกินกับถั่วงอกหัวปีบักถั่วกะหล่ำแต่กินเมนูนี้ขาดบ่ได้เลยต้องมีหัวปีจ้าสวบเข้าไปบอกเลยว่าแซ่บแซ่บแฮงแซ่บ very good.